มาแล้วค่ะน้องๆอย่างด่วนอย่างด่วนกลัวกลัวกลัวพี่ไม่มีเวลาเนาะ ยังทำกับข้าวยังไม่เสร็จเลยยังไม่กินข้าวเลยทั้งวัน <laughs> กินกาแฟแก้วเดียวตั้งแต่เมื่อเช้านี้ ตายแล้วไปป่ามาลืมกินข้าวกินน้ำหิวก็ทนเอานะคะใจรัก และนี่ก็ใจรัก ก็เลยต้องทำอย่างนี้ค่ะน้องๆค่ะ อ่ะถ้าเราทันเราก็เอานี่ไปเล่นไอ้นั่นด้วยนะ พวกที่เหลือนะ หวยหุ้นทุกอย่างเรากระชงกระชาติเนาะ นั่นไปโน่นแหมมีคำนวณเรากระทรงกระชาติ อันนี้เด่น79ของเรานะคะอันนี้พี่แถมให้นะพี่แถมให้กว่าน้องๆจับไม่เป็นนะ นี่นะพี่ชอบเล่นอย่างนี้นะหามนะถ้าตัวเด่นนะ แต่ศูนย์ก็เด่นนึงพี่ลืมทำให้นะ จะเอานี่ก็ได้ จะเอา099หรือว่า077หรือว่า700 900ก็ได้นะคะน้องๆคูณ3ประตูนะก็ไม่แพงนะคูณ3ประตูนะถ้าน้องๆก็ตัดเล่นก็ได้ไม่ต้องเล่นหมดทุกตัวนะคะ เพราะมันเยอะไปเนาะพี่ก็คิดว่าเยอะไปพี่ก็ตัดเล่น ก็แล้วแต่ใจชอบเนาะ แต่ที่เด่นๆแน่ๆนะ079ค่ะน้องๆค่ะแต้มเท่ากันนะแต่9มาเด่นกว่านะ พี่ก็เลยให้9ไปเนาะ วันนี้เป็นไงฮานอยพี่จุกเลยนะ ปังปังปังแตกทั้ง3ตัวอีกแล้ววันนี้โอ้ยจะบ้าตาย สุดยอดสุดยอด พี่ได้211อ่ะ3ประตูคูณ3นะ พี่เล่นนี้เนี่ย แล้วก็น้องๆค่ะ ได้ทั้งบนทั้งล่างได้ทั้งรูดทั้งวิ่งทั้งอะไรโอ้สารพัด24เนาะ โอ้ย10เด้งเลยวันนี้10เด้งเลย รอบพิเศษนะพี่ได้10เด้งเลยจริงๆนะเพราะพี่ให้ไป24เนาะ24แล้วก็มา112แล้วก็มา24ตรงๆเนาะ42ตรงๆโอ้พี่จะบ้าตายรอบ2ก็ได้รอบ3ยังไม่ได้อีกนะรอบ2วิ่งรูด4อีกก็ได้อีกทั้งบนทั้งล่างนะคะน้องๆนะพี่บอกแล้วว่า4จะไหลไงก็เลยไหลจริงๆเนาะ ก็ได้ไปเนาะ0มารอบเดียวนะวันนี้เนาะ01ก็ได้อีก01แล้วก็4โอ้ รอบละ3เด้งรอบสุดท้ายได้2เด้งเพราะ4บนล่างนะคะ รอบแรกนี้หนัก พอรอบต่อมาพี่ก็เล่นเบาๆรอบแรกนี้เอานั่นเลย จะถ้ารอบแรกไม่เข้าพี่จะเล่นหนักคือรอบ2นะรอบ3พี่จะเบานะคะ น้องๆเพราะว่าซับจางรอบ3นี่จะซับจะจางถ้าไม่เข้ารอบแรกแล้วรอบ2นี่จะ เอาหนัก รอบแรกนี้ต้อง ประมาณนั่นเลย สุดยอดเลยได้ปังปังสุดๆ โห สุดยอดเลยวันนี้เนาะ ฮานอยรวมของเราเนาะฟันสี่มาสี่โหย จุกเลยอะรอบแรกก็สองบนล่างทั้งสี่ด้วย เอาอะไรอีกล่ะ เออ รอบสองนี่ทั้งสี่ทั้งศูนย์อีก พี่เล่นโหย และรอบสามอีกสี่อีก บนล่างอ้าวตะโกนเข้าไปอยู่คนเดียวเนาะตะโกนให้น้องๆฟังนะคะ นี่นะคะ ดาววีของเราคืนนี้ขอให้รวยๆปังๆ ไปถึงยันสว่างเลยนะคะ อุ้ยยันสว่างไม่ใช่ นี่สุดท้ายเนาะรอบสุดท้ายของเราเนาะวันนี้เนาะเพราะเป็นวันเสาร์เนาะ วันหยุดนะคะน้องๆค่ะ เอาตามนี้นะคะ ขอให้รวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ พูดมากน้ำลายฟูมปากนะคะน้องๆ ขอให้น้องๆโชคดีนะคะ